สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง I am Tatchai นะครับ วันนี้นั่งอยู่ในรถ Hilux Revo นะฮะแต่สิ่งที่จะ นำไป ทำนะฮะอยู่ในรถคันด้านหน้านะฮะก็คือ Toyota Camry นะครับ ก็ วันนี้นะฮะจะเอา Camry นะครับไปเข้าศูนย์นะฮะให้คนที่บ้านขับมานะครับ ก็สิ่งที่จะทำเพิ่มเติมนะวันนี้ก็คือ มีนะฮะ Toyota เรียกเคลมนะฮะตัวสายชุดสายไฟ Airbag นะฮะฝั่งคนขับนะฮะ ก็ตอนอยู่กับเจ้าของเก่านะก็เคลม Airbag ฝั่งผู้โดยสารมาแล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเติมฝั่งคนขับนะก็เรียกเข้าไปเคลมนะแล้วก็ สิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมนะก็คือมันจะมีท่อแอร์นะที่ อยู่ระหว่างนะครับ ท่อที่จากคอมแอร์ไปยังแผงคอยล์ร้อนหน้ารถนะ รู้สึกว่ามันมีมันมีน้ำมันเยิ้มมานะคือเจ้าของเก่าก็แจ้งมาแล้วนะ ก็ผมเอารถมาใช้อยู่ประมาณสองเดือนนะก็แอร์ก็เย็นปกติไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ก็เพื่อความสบายใจนะใน ช่วงเวลานี้นะที่ศูนย์เขาก็ลูกค้าไม่เยอะนะรถไม่เยอะก็เลย อ่ะเอาไปจอดทิ้งไว้นะแล้วก็ อาจจะเสร็จตอนเย็นๆหรือไม่ก็พรุ่งนี้นะค่อยมารับนะครับเพราะว่าการ ซ่อมทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับชุด สายน้ำมันสายไฟนะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานะ ซึ่งที่ศูนย์เขาก็แจ้งว่าอยู่ประมาณ ครึ่งวันเกินนะเกินครึ่งวันครึ่งวันนี่คืออาจจะไม่เสร็จนะก็คือเกินครึ่งวันนะครับตอนนี้ก็ผมไปถึงก็ประมาณสิบโมงนิดๆนะ กว่าจะไปถึงศูนย์บริการนะ ก็อาจจะเสร็จวันนี้ก็ได้นะหรือว่าอาจจะไม่เสร็จถ้ามีรถเข้ามาเยอะนะก็อาจจะไม่เสร็จนะแต่ถ้า วันนี้นะครับมีรถแค่ไม่กี่คันก็อาจจะทำได้ทันนะก็ช่างก็จะช่วยกันหลายๆคนนะ นะครับก็ ไม่ซีเรียสนะก็เลยให้คนที่บ้านขับมานะเพราะว่าถ้าไปนั่งรอที่ศูนย์เนี่ย สี่ห้าชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็ เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะผมก็มีงานต้องทำนะก็เลยยอมเสียค่าน้ำมันนะมารับมาส่งดีกว่านะครับแล้วก็ ทิ้งรถไว้นะครับเสร็จก็ให้เขาโทรมาแจ้งแล้วก็มารับนะครับ สำหรับท่อน้ำมันตัวคอมแอร์ที่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าท่อน้ำมันหรือว่าท่ออะไรนะแต่ผมเห็นมันมีน้ำมันเยิ้มออกมานะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูในห้องเครื่องแล้วกันว่ามันเยิ้มยังไงนะ มันมีน้ำมันเยิ้มออกมานิดนึงนะ ซึ่งผมก็คิดว่ามันคงเป็นท่อน้ำมันที่เป็นน้ำมันคอมนะ นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าท่ออะไรแต่มันคือท่อแอร์ที่อยู่จากคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับไปยังแผงคอยล์ร้อนหน้ารถนะที่ผมไล่ดูนะ นะครับ ก็เจ้าของเก่าก็แจ้งแล้วนะว่ามันมันก็ซึมซึมเยิ้มเยิ้มมาสักพักก็คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการเยิ้มจากน้ำยาล้างห้องเครื่องหรือเปล่าน้ำยาเคลือบห้องเครื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแต่พอผมลองเอาผ้าเช็ดให้มันแห้งนะแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักมันก็ยังมีเยิ้มๆออกมานิดนึงนะก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่นะก็คือคงจะเป็นน้ำมันในระบบคอมเพรสเซอร์แอร์นะออกมานะ นะครับ ก็พาไป ใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้านะถามว่าทำไมผมถึงใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้านะ เพราะว่าระบบแอร์ของรถ Camry เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะ มันมีทั้งระบบฮีเตอร์นะมันมีระบบอัตโนมัติต่างๆนะ ซึ่งร้านแอร์ทั่วๆไปเนี่ยแถวๆบ้านผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีร้านที่ชำนาญการในระบบแอร์ แบบนี้สักมากมายสักเท่าไหร่นะถ้าเป็นแอร์แบบ ธรรมดาเนี่ยก็โอเคเปลี่ยนตู้แอร์เปลี่ยนอะไรเงี้ยมันมันก็สะดวกนะก็ได้นะ แต่พอมันเป็นระบบอย่างเงี้ยผมว่าเข้าศูนย์มันก็ชัวร์กว่านะครับค่าแรงค่าอะไรอาจจะแพงกว่าสักหน่อยแต่เราได้ของแท้นะก็ได้งานรับประกันนะครับ หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็เคลมได้นะ ผมก็เลยรู้สึกว่า กับเงินที่เพิ่มมาตีว่าถ้าแพงๆอ่ะที่ศูนย์ก็ประมาณ ส่วนต่างกับร้านอะไหล่ที่เราซื้อมาทำเองนะก็ประมาณหลักพันนะก็ตีว่าสองสองพันเงี้ยนะ ดีกว่าไปทำร้านข้างนอกแล้วมันไม่จบนะ ก็เลยเลือกใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้านะ นะครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็น่าจะจบนะ นะครับเพราะดูแล้วเขาก็แจ้งมาว่านะครับสิ่งที่ต้องทำนะก็คือ เมื่อเปลี่ยนท่อนะก็คือมีน้ำมันคอมนะครับแล้วก็ มีตัวพวกซีลนะครับพวกซีลต่างๆแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำยาแอร์นะน้ำยาแอร์ก็คือถ่ายทิ้งด้วยนะนะครับ ก็เลยคิดว่าทำใหม่ก็คือได้ได้น้ำมันใหม่ทั้งระบบนะในส่วนของตู้แอร์เนี่ย จริงๆผมก็อยากเปลี่ยนนะแต่พอดี ของ Camry เนี่ยตู้แอร์ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องรื้อ control คอนโซลหน้าออกมาหมดเลยนะ ทั้งๆที่ตู้แอร์จริงๆเนี่ยมันราคาไม่ได้แพงนะประมาณ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นเอง แต่ค่าบริการในการรื้อเนี่ย มันค่อนข้างสูงนะแล้วก็ผมกลัวว่าถ้ารื้อแล้วเนี่ย มันจะไปเจอส่วนอื่นนะทำให้ส่วนอื่นเสียหายนะ ผมก็เลยคิดว่านะครับ ด้วยความที่เราเช็คประวัติรถคันนี้เนี่ยเขามีอ่าระยะล้างตู้แอร์มาตลอดนะทั้งในที่ศูนย์บริการแล้วก็ที่เขาเข้าในเช็คใน บีควิกนะก็มีค่าบริการล้างตู้แอร์แบบส่องกล้องนะแบบอ่า ส่องกล้องเข้าไปแล้วฉีดทำความสะอาดตู้แอร์เนี่ยหลายครั้งนะ ก็การล้างแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ตู้แอร์สึกหรอสักมากสักเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับการถอดตู้ออกมาล้างนะ ก็คือผมก็คิดว่าตู้แอร์มันคงยังไม่สกปรกนะเพราะว่ารถก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่แล้วก็ ระบบแอร์เนี่ยมันก็ยังเย็นปกติมากนะก็เลยคิดว่า ในส่วนของตู้แอร์เนี่ยใช้ไปก่อนนะใช้ไปก่อนถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาก็ค่อยสั่งตู้มาเปลี่ยนนะครับ นะครับค่อยสั่งตู้มาเปลี่ยนทีเดียวนะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งอะไรมันมากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้า ถ้ารื้อเนี่ยมันมันยาวนะมันยาวนะครับไม่เหมือนกับคันโซโลน่าที่ผมถ่ายคลิป เปลี่ยนกับตู้แอร์นะอันนั้นมันคือง่ายมากเนี่ย ก็คือถอดตู้จากใต้คอนโซลได้เลยนะถอดแค่เก๊ะออกอย่างเดียวก็เปลี่ยนตู้แอร์ได้แล้วนะ แต่คัน Camry เนี่ยมันไม่ใช่นะ มันต้องรื้อทั้งระบบเลยนะ โอเคนะวันนี้ก็ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมาสรุปนะครับว่ามีค่าใช้จ่าย อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปศูนย์บริการโตโยต้านะครับผมโอเคครับแล้วเจอกัน นี่นะครับ คือสายนี้นะที่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เป็นสายที่ มาจากตัวคอมแอร์ไปยัง แผงคอยล์ร้อนหน้ารถนะครับ นี่นะครับ มาจากคอมแอร์ตรงนี้นะ เดินทางมาสู่ แผงคอยล์ร้อนหน้ารถนะ นะครับ เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนกันนะครับที่ศูนย์โตโยต้านะ แล้วมาดูค่าใช้จ่ายกันว่าเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปนำรถกลับมาเรียบร้อยแล้วนะ สรุปนะครับ เปลี่ยนสองท่อนะครับ ตัวนี้นะฮะ ท่อตัวสั้นตัวนี้นะครับ มันรั่วนะครับ มันรั่วนะฮะ ส่วนตัวนี้ปกตินะครับ แต่ก็ ไหนๆก็รื้อแล้วนะครับ ก็เสียค่าน้ำยาแอร์น้ำมันคอมแล้วนะ ก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ ก็สำหรับราคานะครับ สำหรับเส้นนี้อยู่ที่หกร้อยกว่าบาทนะฮะ รวมแวตก็ประมาณเจ็ดร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็เส้นสั้นนี้นะ ตัวแพงนะ เพราะว่ามันเป็นท่อแรงดันนะฮะ นี่นะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้ารวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท หนึ่งพันแปดร้อย นะ เนี่ยจะเห็นว่ามันเยิ้มเลยนะ น้ำมันเยิ้มนะครับ เนี่ยเป็นคราบน้ำมันชัดเลย นะครับ สำหรับ part number ก็ตามนี้นะ นี่นะครับ ตัวยาวก็ part number ตามนี้นะ เผื่อใคร จะศึกษานะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูที่รถนะ นี่นะ ใหม่ทั้งคู่นะ นี่คือเส้นสั้นนะ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท อันนี้คือเส้นยาวนะ หกร้อย กว่าบาทนะ เส้นยาวถูกกว่านะ แปลกไหมฮะ ที่มันถูกกว่าเพราะว่าเส้นสั้นนะมันเป็นท่อที่มันใช้แรงดันสูงนะครับ นี่นะ ก็คือออกจากคอมแอร์ไปยังคอยล์ร้อนหน้ารถนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ก็ สำหรับ นอกเหนือจากค่าอะไหล่นะ สองอย่างก็ สองพัน กว่าบาทนะ มีค่าบริการนะครับ ก็คือค่าแรงในการเปลี่ยนนะ แปดร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ยังมีค่าน้ำยาแอร์บวกน้ำมันคอมอีก อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือ ห้าร้อย บาทนะ ก็ลอง รวมดูนะว่าเท่าไหร่นะ ซึ่ง <coughs> ของใครนะ ถ้าแอร์ไม่เย็นก็ลองเช็คจุดนี้ก่อน นะครับ แต่ของผมเนี่ย อาการมันยังไม่หนักนะ มันก็เลยแอร์ยังเย็นเป็นปกติอยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปทั้งหมดนะ สองตัวนี้ก็ สองพัน กว่าบาท แล้วก็อีกจุดนี้อีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะ ก็ทั้งหมดก็ สามพัน กว่าบาท ก็เกือบ สี่พัน นะครับ ก็คือ ได้ ระบบแอร์ใหม่นะ ตอนนี้ระบบแอร์ก็ ที่ยังเก่าอยู่ก็แค่มีแค่ตู้แอร์อย่างเดียวที่เก่าอยู่นะครับ อย่างอื่นคือใหม่หมดแล้วนะ เพราะว่าแผงคอยล์ร้อนก็เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะ นี่นะ แผงคอยล์ร้อนนะครับ ไม่มีคลิปล้มเลยนะ ใหม่กิ๊บเลย นะครับ น้ำยาแอร์ก็เติมใหม่นะน้ำมันคอมก็เติมใหม่นะครับเพราะว่า ตอนถอดเนี่ยก็คือน้ำมันมันออกมาเลยนะก็คือไล่ระบบใหม่นะครับ เนี่ยที่ศูนย์เขาจะมีขีดสัญลักษณ์ไว้นะในการรับประกันนะครับ สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่ผมเจอนะครับมันคือท่อตัวนี้นะ ท่อตัวนี้นะ เป็นท่อออยเกียร์นะครับก็คือ นำน้ำมันเกียร์นะครับมา ระบายความร้อนนะหรือว่ามาเพิ่มความร้อนในขณะที่เครื่องเย็น นะครับมันมีการซึมอยู่เพื่อนๆเห็นไหม ก็ได้สั่งที่ศูนย์ไปแล้วนะ สองเส้นอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ มันจะมีเส้นหนึ่งสามร้อยกว่าบาทอีกเส้นหนึ่งหกร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ไหนๆก็จะเปลี่ยนก็คือสั่งคู่ไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอของนะฮะรออะไร ประมาณสัปดาห์หน้าน่าจะได้ไปทำนะ ก็ค่าบริการก็ไม่กี่บาทนะครับ นี่แหละครับ ซื้อรถมือสองมาสิ่งที่ต้องเก็บ เพิ่มเติมนะ นอกเหนือนะครับ จากสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่เรารับรถนะครับ สำหรับรถคันนี้ที่ผมทำมานะ ผมซื้อมาสองเดือนนะครับ สิ่งที่ผมทำนะหลักๆตั้งแต่วันแรกเลยนะก็มี rack power กับ ไดชาร์จนะ นะครับนี่นะไดชาร์จตัวนี้นะ ตอนนี้รถคันนี้เนี่ยผมมีไดชาร์จอยู่ สำรองอยู่สองตัวที่บ้านนะแล้วก็มีติดรถอยู่หนึ่งตัวนะ ก็คือเจ้าของเก่าเขาก็ ให้อะไรเก่ามาด้วยนะก็คือเขาก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มีปัญหาผมก็เลยเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะ ที่เหลือก็ อ่าไม่มีอะไรมากมายนะส่วนมากเป็นรายการเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นวันนี้นะ ท่อแอร์นะครับก็คือมันแค่เยิ้มนะก็คือเปลี่ยน ซะเรียบร้อยนะ นะครับ ก็ทำทำไปประมาณ สองหมื่น บาทน่าจะได้นะยังไม่รวมเปลี่ยนยางเพราะว่ายางยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ยางยังใหม่นะผมพามาดูนิดหนึ่งนะยางใหม่มากนะ แต่เป็นยาง โอตานินะซึ่งผมก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่มันยังใหม่ก็ใช้ไปก่อนนะ สักระยะค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะเจ้าของเก่าเปลี่ยนใหม่มานะสดๆเลย แบตเตอรี่บอสนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะ นะครับของดีเลยนะ โอเคนะวันนี้ พามาศึกษารายละเอียด เท่านี้นะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะรายการต่อไปก็น่าจะเป็นตัว ท่อออยเกียร์นะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ค่าบริการในการทำเท่าไหร่นะฮะ ที่ศูนย์โตโยต้านะครับส่วนมากผมจะทำที่ศูนย์ โอเคครับผมสวัสดีครับ